เอาละครับถึงที่ทางเข้าลานหินปุ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเดิน
ใช่แล้ว
ลานหินปุ่มกัน
เตรียมเสบียงแล้วด้วยไปปิกนิก
โอ้เดินเบียงด้วยเขาบอกว่าเดินประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ลานจอดรถยนต์อยู่ตัวพีนะครับตัวพี ก็มีส่วนเราก็เป็นเรามาเป็นไกด์นำที่นี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นของคอมเพื่อความสะดวกอีกอย่างหนึ่งก็คือแนะนำประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์ไทย ถ้าจะเอาไกด์นำไกด์ก็พร้อมเข้าไปเป็นนำไปด้วยกัน ถ้าไกด์จะได้ไปจะไปที่นี่ไปลานหินปุ่ม ต่อมาพระจุดตรงที่นี่วงนี้2 กิโลกว่า ใช้เวลาไปชั่วโมงครึ่ง เข้าไปกลับมาถึงที่นี่ลูก
เอาไปลานหิน
จุดนี้ก็เป็นจุดไกลหน่อยไกลหน่อย
ไม่เขาไปเขาต้อง ไปชั่วโมงครึ่ง
ลานหินปุ่มก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทั้งสวยทั้งเสียว อยู่ข้างหน้า
เรื่องเสียว
ทั้งรอบวงนะฮะเดินเป็นวงกลม ข้างหน้านี้ก็จะมีลานจอดรถแล้วก็ร้านอาหารด้วยนะฮะเลยลง ด้านหน้าเป็นลานจอดรถแล้วก็ร้านอาหาร เราเจอทางแยกเลยนะฮะตรงนี้จะเป็น แบบมันจะเป็นลานกว้างแล้วก็เป็นแยกไปสองทาง คือมีทางที่ไปเนี่ยครับลานอเนกประสงค์ครับ สำนักอำนาจรัฐแล้วก็ ทางขวาไปลานหินปุ่มผาชูธงนะครับ เราอยู่แค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปทางนี้ แล้วก็ค่อยเป็นวงกลมย้อนกลับมาที่นี่ ไม่ได้ไปโซนนี้นะครับ โอเค
ถึงแล้ว ลานหินปุ่มปุ่มปุ่มนี่มีป้าบอกว่าท่านกำลังเข้าสู่ ลานกุหลาบขาว
ถึงลานกุหลาบขาวก่อนครับ
ถึงลานกุหลาบขาวก่อน ตอนช่วงฤดู ที่มีดอกกุหลาบก็คงจะสวยนะนี่มันเริ่มออกแล้วนี่เป็นปุ่มๆมันจะมีเดือนน่าจะพอไป
อ๋อใช่ใช่มันออกเป็นตุ่มๆแล้วเนี่ย
กลางๆกุมภาก็น่าจะบานมาแล้วมั้งเนาะมันเป็นปุ่ม
อืมใกล้แล้ว
เพราะว่าเราไปที่อินทนนท์มันบานแล้วนะ ต้องเดินระวังด้วยนะมันเป็นร่องหินลึกๆเริ่มเป็นปุ่มแล้ว
อ๋อใช่เริ่มเป็นปุ่มเยอะขึ้นอีกแล้วฮะ
ปุ่มชัดเจนขึ้นอีกแล้ว
ถึงทางแยกนะครับ ซ้ายมือไปผาชูธงขวามือไปลานหินปุ่ม เดี๋ยวเราไป ลานหินปุ่มกันก่อน โอ้เจอหน้าผาลานหินปุ่มแล้ว ข้ามระวังดีๆนะครับตรงนี้ บางช่วงนี่เหวเลยนะ ค่อนข้างจะเป็นร่องลึกเนี่ย แถวเนี้ย ดูสิ ลานหินปุ่มดูข้อมูลนิดนึงเขาบอกว่า อยู่ห่างที่ทำการ4 กิโลเมตรนะครับเป็นลักษณะหน้าผาที่เป็นลานหินผุดขึ้นเป็นปุ่ม ไล่เลี่ยกันนะคาดว่าเกิดจากการสึกกร่อนตามธรรมชาติของหินทางเคมีและฟิสิกส์ ในอดีตบริเวณนี้ใช้เป็นที่พักฟื้นของคนไข้เนื่องจากอยู่บริเวณ บนหน้าผาจึงมีลมพัดเย็นสบายเหมาะกับการพักผ่อนเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ย ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะอยู่ที่ 1,262 เมตรนะครับ ลานหินปุ่ม
ต้องเดินทางนี้นะ
นะครับ
อย่าเดินทางนู้น ตรงนี้มีสะพาน
อ๋อฝั่งนี้มีสะพานข้ามนะครับ โอ้โห เหวครับเหว นี่ครับถึงแล้วลานหินปุ่ม ไงบ้างครับวิวลานหินปุ่ม โอ้ยเสียวครับ
เขาบอกว่าเหมาะแก่การนั่งพักผ่อนเราก็ควรจะปิกนิกหรือเปล่า
วิวสวยมาก ให้ดูรอบๆก่อน
เก้าอี้ อันนี้เป็นเก้าอี้มีพนักพิง พี่เลยว่าเองดี
แล้วก็เส้นทางนี้ดูเหมือนว่าเราจะเดินเลาะเลียบริมผานะครับตอนนี้ เพราะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ทางขวามือเราตลอด
อากาศเริ่มเย็นแล้วแหละ
ว้าว เวิ้งว้างเวิ้งว้างสวยงามมากสีสันสดใสจริงๆโอ้โหเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีเหลืองทองเลยครับ ท้องฟ้าแบบสีชมพูสีฟ้าอย่างนี้เลยนะครับ สวยมาก เริ่มเห็นผาชูธงแล้วครับหน้าผาที่ชี้ๆอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง นี่ครับผาชูธงก้อนหินก้อนนี้แหละ ก้อนหินใหญ่เลย
ถึงแล้วผาชูธง
ถึงแล้ว มีป้ายบอกด้วย
นี่ไงที่เราเดินมาทางนั้นแล้วก็มองเห็นผาชูธง
อ๋อ โอ้ลื่นลื่นลื่น
มีสาย
ผาชูธง นี่ครับ ต้องปีนก้อนหินขึ้นไปนิดนึง
อันตราย
อันตรายห้ามขึ้น
ห้ามขึ้น
อ๋อนี่ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,304 เมตร นะครับจากผาชูธง เดินกลับไปลานจอดรถกันครับ แล้วเราก็มาโผล่ตรงลานโล่งๆครับตรงนี้ ก็ใกล้จะไปถึงทางออก ตรงลานจอดรถแล้ว
อ๋อ ตรงนี้ที่เด็ดเราจะเห็นหินที่มันเป็นชั้นๆเอนจอยนึกชื่อออกแล้วมันชื่อว่า Sun Crack
อ๋อใช่ใช่หินซันแคร็ก
พอเดินมาถึงปุ๊บจำได้
นี่ไงครับลานหิน ที่เราเห็นเป็น ที่เขาเรียกว่าซันแคร็ก
ใครอยากรู้ว่า Sun Crack คืออะไรก็ลองไป search หาดู ในอินเทอร์เน็ตนะ จริงๆเราก็เคยถ่ายคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับ Sun Crack ไว้นะ ตอนที่มากับเจ้าหน้าที่เขาจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดจากอะไรอะไรประมาณเนี้ย ชัดเจนมาก
เนี่ยตรงนี้เป็นซันแคร็กหมดเลยนะฮะ ถึงทางออกแล้วครับนี่แล้วครับ
อุ้ยนั่นมันเทียนนี่นะ